สำหรับการตรวจซ่อมอาการที่เราเรียกว่าชาร์จหลอกนะครับหรือว่าชาร์จไม่เข้าแบบนี้บางที ชาร์จมีแต่ไฟสีเขียวโชว์ที่ MagSafe เงี้ยครับแต่ก็ไม่เปลี่ยนเป็นสีส้มลักษณะแบบนี้นะครับบางทีก็วัดตรงตำแหน่ง PPBUS_G3H หรือลายไฟสูงเนี่ยหรือวงจรชาร์จเนี่ยนะครับเกตว่าไฟจะมาแล้วก็ตัดมาแล้วก็ตัดแบบนี้นะมาประมาณบางทีก็มา8โวลต์ใช่ไหมครับ 8.4 โวลต์ 8.6 โวลต์แล้วก็ตัดตัดไม่มาแล้วก็มาใหม่นะครับแต่ถ้าเป็น MacBook Pro ก็จะประมาณ 12 โวลต์ใช่ไหมครับ2โวลต์มาแล้วก็ตัดแบบนี้นะครับลักษณะแบบนั้นคืออาการชาร์จหลอกแต่ถ้าไม่มีแบตเตอรี่เนี่ยเรามีแต่บอร์ดมันก็จะเป็นอาการประเภทไฟสูงมาแล้วก็ตัดมาแล้วก็ตัดแบบนี้นะครับดูซิว่าเราจะต้องตรวจเช็คตรงส่วนไหนนะครับก่อนอื่นเราไปดูลายเมนหลักก่อนตำแหน่ง PPBUS_G3H นะครับค้นจาก Schematic ค้นหาคำว่า PPBUS_G3H นะครับผมจะกดปุ่ม next ไปเรื่อยๆจนเจอฟิวครับตำแหน่งที่เป็นเรียกว่า F นะครับถ้าเรากดไปแล้วเจอฟิวก็จะเจอตำแหน่งของวงจรชาร์จนะครับก็คือตำแหน่ง F7040 นะครับเดี๋ยวนี้ผม next ไปเรื่อยๆจนกว่าจะกลับมาเจอ F7040 ที่เป็นตัวลายวงจรครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยววนไปเรื่อยๆนะกด next ไปเรื่อยๆนะครับกดไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอนะครับหาตำแหน่ง PPBUS_G3H ที่มีฟิว F7040 อยู่นะโอเคทีนี้ถ้าเราเจอฟิวเราจะเจออะไรเราจะเจอ L ครับขดลวดหรือวงจรชาร์จนั่นเองครับตรงนี้เป็นวงจรชาร์จถ้าเราเจอ MOSFET 2ตัวของวงจรชาร์จเราก็จะเจอ PWM ชาร์จนะครับตำแหน่ง U7000 นั่นเองทีนี้ถ้าเราดูตำแหน่งตัว PWM ชาร์จแล้วเนี่ยผมจะให้ดูตำแหน่งที่เราเรียกว่า R Sense หรือ R เช็คกระแสซึ่งมีอยู่ 2 จุดนะครับตรงตำแหน่งของตัวอะแดปเตอร์นะครับที่จ่ายไฟเข้ามาในระบบเนี่ยมันจะมี 2 จุดนะครับจะเรียกว่า CSIN กับ CSIP นะครับตรงนี้นะถ้าเราเลื่อนมาตรงนี้จะเห็น R Sense อยู่ 2 ตัวนะครับ R Sense ก็คือ R ที่เช็คกระแสนะครับไฟไหลผ่าน R ตัวนี้แล้วก็ป้อนกลับไปที่ตัว PWM ที่เช็คกระแสนั่นเองนะครับเพื่อจะเช็คกระแสจะเป็นด้านหนึ่งเป็นโปรตอนด้านหนึ่งเป็นนิวตรอนนะครับคือด้าน P และด้าน N นะครับด้านเข้าจะเป็น P ด้านออกจะเป็น N นะครับสังเกตจะมี 2 ชื่อก็คือ CSIN แล้วก็ CSIP นะครับถ้า R 2 ตัวนี้ก็คือ R 7021 แล้วก็ R 7022 ถ้ามันยืดค่านี่ก็รวนเหมือนกันนะครับวงจรชาร์จไม่ทำงานเหมือนกันแต่ว่ายังไม่มีผลเท่ากับตัว R Sense อีกชุดหนึ่งนะครับตัวนี้คือตำแหน่งของ R Sense นะครับ R เช็คกระแสนั่นเองแต่ว่า R นี่คือ R ที่พ่วงต่อไปนะครับตัวนี้มาจาก PPDC in ก็คือไฟ 19 โวลต์นั่นเองทีนี้อาการชาร์จหลอกก็จะเกิดจากตำแหน่งของตัวแบตเตอรี่นะครับเนี่ยตำแหน่งคอยชาร์จนี้ ตำแหน่งคอยชาร์จเนี่ยมันจะต้องต่ออยู่กับ R Sense เหมือนกันนะครับก็คือตำแหน่งนี้ตำแหน่งคอยชาร์จแล้วก็มาเจอ R Sense ตัวนี้นะครับเกียรนะครับแล้วก็จะผ่านด้านโปรตอนและนิวตรอนนะครับจะชื่อว่าชาร์จ CSO แล้วก็ CSOP นั่นแหละแล้วก็ CSORN อย่างเงี้ยครับมี N กับ P เนาะ พอ ขยับเข้าไปด้านนี้นะครับ ตรงนี้เองนะครับสองชื่อนี้ก็จะมาปรากฏอยู่ในตัว PWM chart ชื่อ CSOP แล้วก็ CSON นะครับ R เช็คกระแส 2 ตัวเนี้ยที่จะมีปัญหาบ่อยๆ ก็คือส่วนของ R7051 แล้วก็ R7052 เนี่ย ถ้าค่าไม่ได้ตามสเปคแน่นอนครับ มันก็จะเกิดอาการชาร์จหลอกนั่นแหละครับที่เจอประจำบางทีก็ไฟสูงมาแล้วตัดมาแล้วตัดแบบนี้เราต้องเช็ค 2 จุดนี้นะครับ ก็คือ R7051 เนี่ยต้องวัดได้ 2.2 โอห์ม ส่วน R7052 เนี่ยจะวัดได้ 0 โอห์มนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า R7052 เราวัดได้ 10 โอห์มเนี่ยถือว่ายืดไปแล้วครับ ก็จะเกิดอาการชาร์จหลอกนั่นเอง อย่าง R7051 ก็เหมือนกัน 2.2 โอห์ม ถ้าเป็น 10 โอห์มก็ยืดแล้วนะถือว่ายืดแล้วนะครับ ก็เพี้ยนเลย ทีนี้ R7052 0 โอห์มเนี่ยจริงๆแล้วถ้ามันยืดไปเป็น 10 โอห์มเราสามารถต่อตรงของวงจรได้เลย เพราะว่ามันเป็น R แบบ 0 โอห์มอยู่แล้วเนาะ อันนี้สามารถต่อตรงได้นะครับ อ่ะทีนี้เราก็มาดูเคสของการซ่อมนะครับว่า R7051 กับ 7052 นี่อยู่ตรงไหนของบอร์ดนะครับก็ไปดูตรง board view ก็ได้นะครับ ผมเปิด หน้าต่างไม่เต็มไว้จะได้พอรู้เนาะ R7051 กับ 7052 ตรงช่อง part นะครับ พิมพ์ว่า R7051 โอเค เราก็จะเห็นว่ามันอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับเดี๋ยวขยายเข้าไปอยู่ใกล้ๆกับ U7000 นะครับ U7000 นั่นคือวงจรชาร์จนั่นเองนะครับ R7051 7052 จะอยู่ใกล้ๆกันสังเกตนะครับ 2 ตัวนี้จะวัดแล้วจะต้องโอห์มต่ำมากๆ ใกล้0โอห์มเลยนะครับ ถ้า 10 โอห์มนี่ถือว่าผิดปกติแน่นอนนะ มาดูวิธีการตรวจซ่อมกันนะครับว่าเราตรวจซ่อมยังไง
MacBook รุ่นนี้นะครับก็จะเจออาการเสียในลักษณะที่เราเรียกว่าชาร์จหลอก หรือว่าชาร์จไม่เข้านะครับเปอร์เซ็นต์ไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ ตัวไฟโชว์ชาร์จเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวตลอดเหมือนชาร์จเต็มอยู่ตลอด แต่ถ้า ดึง MagSafe ออกเครื่องก็ดับเลยแบบนี้นะครับ เหมือนกับ ไม่ยอมชาร์จแบบนี้หรือว่าชาร์จหลอกนะครับสิ่งแรกที่เรา ต้องเช็คจริงๆ ก็คือ R-Sense ที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวเราวัดค่าความต้านทานของ R-Sense กันว่าได้เท่าไหร่นะครับตำแหน่งที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้แหละครับ เราวัดค่าความต้านทาน ปรากฏว่าได้ 10 โอห์มนะครับ จริงๆ R-Sense เนี่ยไม่มีความต้านทานสูงขนาด 10 โอห์มนะ ก็จะประมาณ 0 โอห์มกับ 2.2 โอห์มใช่ไหมครับ แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้า 9 โอห์ม 10 โอห์มเนี่ยผิดปกติแล้วครับ ถ้า R-Sense ค่าผิดปกติมันก็จะชาร์จหลอกนะครับ ให้เราเปลี่ยนทันทีนะครับ R 2 ตัวที่เป็น R-Sense ตัวนี้อันนี้หลังจากที่ผม เปลี่ยนเสร็จแล้ว อันนี้คือเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตนะเสียบเข้าไปจะมีการ กินกระแสเกิดขึ้นแสดงว่ามีการชาร์จนะครับ ไฟโชว์ชาร์จสีส้มโอเคมาแล้วครับ คราวนี้ แค่เปลี่ยน R 2 ตัวนั้นนะครับ หรือว่าตัวเดียวก็ได้ที่ตัวไหนที่วัดแล้วผิดพลาดก็เปลี่ยนตำแหน่งนั้นนะครับ ถ้าตัวไหนค่า 0 โอห์มแล้ววัดได้ 10 โอห์ม ก็อันนั้นต่อตรงได้นะครับ ตัวไหน 2.2 โอห์มก็หา 2.2 โอห์มมาเปลี่ยนนะครับ ตำแหน่งนี้คือ R Sense นะครับ ตัวเขียวๆตัวนี้นะครับ แล้วก็ R ย่อยที่ต่อกับ R Sense ตัวนี้นะครับ 2 ตัวตัวดำๆนะตำแหน่งที่ชี้อยู่นี้ ก็คือที่ให้ดูในบอร์ดวิวเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือเป็น R Sense ที่ว่ายืดค่าไปเป็น 10 โอห์มแค่นั้นเองครับ อาการนี้ก็จะเจออาการชาร์จหลอก แต่ตอนนี้ เปอร์เซ็นต์ของการชาร์จขึ้นเรียบร้อย ใช้งานได้เรียบร้อยนะครับ ไฟสีส้มชาร์จ แล้วก็กระแสชาร์จมา แค่นั้นเองนะครับ ไฟของไฟสูง PPBUS_G3H ที่ไม่นิ่งเมื่อก่อนนะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวตัดเดี๋ยวมาเดี๋ยวตัดก็จะกลับมาปกตินั่นเองนะครับ นี่คือตำแหน่งของการตรวจซ่อม ส่วนของ R Sense นั่นเองครับ